สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนมิถุนายน 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านที่ทำงานประจำจะเป็นไปด้วยความยุ่งยากจุกจิกใจ มีปัญหาหัวหน้าเจ้านาย มีปัญหาเพื่อนร่วมงาน มีปัญหาลูกน้องบริวาร มีความตึงเครียด มีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้น ท่านที่ประกอบอาชีพอิสระ การงานยังคงต้องใช้ความพยายาม งานของท่านส่วนใหญ่เป็นงานจ็อบระยะสั้น ที่จะต้องมีบริวารเข้ามาช่วย ขอให้ท่านระวังเรื่องอารมณ์ ท่านจะรุนแรงมากๆในช่วงนี้ มีความขยันและพร้อมบวก คำว่าพร้อมบวกคือ ถ้าใครเข้ามาท่านพร้อมที่จะฉะเลยในเวลานั้น ใครก็ตามที่หากว่ามีปัญหา ถ้าเข้ามาในช่วงเวลาที่ท่านพร้อมบวก ท่านก็จะจัดการเลยนะคะ การเงิน ชาวลัคนาราศีกรกฎ ถึงแม้การงานมีปัญหา แต่เป็นช่วงจังหวะการเงิน การเงินดีมีโอกาสได้ครอบครองทรัพย์สินของมีค่า บ้านรถที่ดิน หรือได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัว ท่านมีโอกาสได้ของเก่าของโบราณ เป็นของมีค่ามาครอบครอง ความรัก ชาวลัคนาราศีกรกฎ สำหรับคนโสด ท่านมีโอกาสได้พบคู่ครองเป็นคนแดนไกล เป็นคนผ่านการมีครอบครัวแล้ว เป็นคนมีอายุมากกว่าท่าน เป็นผู้ที่มีฐานะหน้าที่การงานดี มีชื่อมีเสียงทางสังคม สำหรับคนมีคู่ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ความรักของท่านพัฒนาตัวดีขึ้นมาก ได้ใกล้ชิดคู่ครองมากขึ้น คนรักที่เคยคบหากันห่างหายกันไป มีโอกาสได้ใกล้ชิดกัน หรือหวนกลับมาคบหากัน ต้องระวังเรื่องปากเสียง ความคิดและทัศนคติไม่ตรงกัน พัฒนา พัฒนาเรื่องอคติทุกอย่าง สุขสุขทุกทุกปะปนกันไปโชคลาภชาวลัคนาราศีกรกฎโชคจากการเสี่ยงท่านจะได้จากอายุของแม่ของท่านเกี่ยวกับบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่อาศัยไปลองเสี่ยงดูนะคะขอให้มีโชคลาภกลับเข้ามานะคะข้อควรระวังชาวลัคนาราศีกรกฎให้ระวังมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ใกล้ตัว หน้าที่การงานของท่านมีอุปสรรคมีปัญหาญาติผู้ใหญ่มีอาการเจ็บป่วยอารมณ์ร้อนหงุดหงิดง่ายควบคุมอารมณ์ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ <coughs> สำหรับเดือนนี้ <coughs> หมออ้อยขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2564 โดยการร่วมบุญเป็นเจ้าภาพสร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนหอสงฆ์ถวายโลงศพให้กับผู้ยากไร้ทำบุญกับผู้พิการทุกชนิดหมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ด้วยช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี1คำถาม1แชร์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านร่ำรวยยิ่งขึ้นเจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อยผลบุญตามส่งขอให้ท่านรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ